สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประกันซ่อมห้างเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกศูนย์บริการรถยี่ห้อนั้นๆได้หรือไม่ประเด็นนี้ต้องเข้าใจคำว่าอู่หรือห้างคู่สัญญาก่อนอู่หรือห้างคู่สัญญาที่บริษัทประกันภัยเนี่ยได้ตกลงกันไว้คืออู่หรือห้างที่บริษัทประกันภัยได้ทำสัญญาไว้ว่าถ้าหากว่ามีรถของบริษัทประกันภัยเข้ามาซ่อมในอู่หรือห้างนี้ทางบริษัทประกันภัยให้ทางอู่ทำใบแจ้งซ่อมและเสนอราคามาที่บริษัทประกันภัยโดยบริษัทประกันภัยจะอนุมัติราคาและ หลังจากซ่อมเสร็จทางบริษัทประกันภัยก็จะชำระเงินให้กับอู่หรือห้างคู่สัญญาของบริษัทประกันภัยโดยตรงดังนั้นผู้เอาประกันภัยก็จะไม่ต้องชำระเงินให้กับอู่หรือห้างคู่สัญญาของบริษัทประกันภัยแต่อย่างใดครับจากข้อสงสัยที่ว่า ประกันซ่อมห้างเนี่ยเข้าได้ทุกห้างหรือเข้าได้ทุกศูนย์ของรถยี่ห้อนั้นๆศูนย์บริการนั้นๆได้หรือไม่คำตอบก็คือได้ครับก็ทำหลักการเดียวกันครับก็คือจะต้องมีการคุมราคาจากบริษัทประกันภัยก่อนว่าอนุมัติค่าซ่อมเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นทางอู่ที่ไม่ใช่คู่สัญญานะครับเขาก็จะเก็บเงินกับผู้เอาประกันผู้เอาประกันก็นำใบเสร็จรับเงินต่างๆเนี้ยไปเบิกกับบริษัทประกันภัยสรุปว่าซ่อมได้นะครับแต่ต้องอนุมัติราคาค่าซ่อมจากบริษัทประกันภัยก่อนแล้วสำรองจ่ายและไปเบิกจ่ายกับบริษัทประกันภัยนั้นๆอีกทีหนึ่งครับดังนั้นบางทีราคาที่ที่บริษัทประกันภัยอนุมัติให้กับศูนย์บริการเนี่ยก็อาจจะมีส่วนต่างที่เราจะต้องจ่ายเองด้วยบางส่วนครับสรุปว่าประกันซ่อมห้างเนี่ยสามารถเข้าศูนย์บริการของรถยี่ห้อนั้นๆได้ทุกศูนย์จริงๆครับเนื่องจากเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ย กำหนดว่าจะต้องเข้าซ่อมใน ห้างหรือศูนย์บริการของรถยนต์ยี่ห้อนั้นๆดังนั้นก็ซ่อมห้างได้ครับแต่ประเด็นก็คือทางบริษัทประกันภัยเนี่ยจะต้องควบคุมราคาก่อนค่าซ่อมว่าเหมาะสมควรราคาไหนอนุมัติราคาแล้วก็จัดการซ่อมเมื่อซ่อมเสร็จก็จะเบิกเงินได้ตามที่ราคาที่บริษัทประกันภัยอนุมัติเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามีส่วนต่างในเรื่องของค่าแรงหรืออะไหล่รถยนต์นะครับที่ต่างจากที่บริษัทประกันภัยคุมราคามาอันนี้ทางเราเนี่ยจะต้องจ่ายเอง นะฮะในส่วนต่างส่วนที่เขาคุมราคามานั้นเนี่ยเราก็สำรองจ่ายแล้วก็ไปตั้งเบิกกับบริษัทประกันภัย นั้นๆได้โดยตรงครับจึงแนะนำว่าถ้าหากว่ามีการซื้อประกันซ่อมห้างหรือซ่อมศูนย์บริการนะฮะควรที่จะเช็คศูนย์บริการ ว่าเป็นศูนย์บริการที่รับงานหรือเป็นศูนย์บริการที่เป็นคู่สัญญาของบริษัทประกันนั้นๆหรือไม่เนื่องจากในเรื่องของความสะดวกนะฮะเราไม่ต้องสำรองจ่ายอีกอย่างหนึ่งในการคุมราคาเนี่ยทางศูนย์บริการเขาก็จะตกลงกับบริษัทประกันภัยเองเขาจะต่อรองกันเองว่าอะไรชิ้นนี้สมควรที่จะเปลี่ยนอันนี้เป็นดุลยพินิจนะครับซึ่งเราเองที่เป็นผู้เอาประกันก็จะต้องไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วก็ได้ประโยชน์มากกว่านั่นเองครับ ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ